สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมอีกแล้วนะครับนายเดอะเบกนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้าลูฟี่ร่างหมัดสีฟ้านะครับนะก็บอกเลยว่าลูฟี่ร่างเนี้ยเป็นร่างที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันโคตรมันนะครับ <laughs> คือ skill มันเนี่ยโคตรรัวโคตรแรงนะครับนะแต่ก่อนสมัยก่อนนี่คือสายสีแดงพวกอาคาอะไรที่มันกำลังมาแรงเนี่ยนะแล้วตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่มาเพื่อฆ่าอาคาหรือว่ามาเพื่อฆ่า meta สีแดงในสมัยนั้นเลยนะครับนะก็ skill ของมันนี่คือเป็น skill ที่ต่อยรัวทุก skill เลยนะครับแล้วพอต่อยรัวเสร็จมันมีดอกสุดท้ายต่อยแบบแรงหนึ่งหมัดโป้งอะไรเงี้ยคือมันเป็นตัวที่แรงมากๆนะสมัยก่อนนี่คือเป็นตัวที่หยุดยากมากๆแล้ววันนี้ผมจะเอามันมาเล่นดูว่าเราเนี่ยจะสามารถไปพิชิตตัวสีแดงหรือเราจะสามารถต่อยตัวท่าไม่ใช่ท่าสิเราจะสามารถต่อยตัวสีแดงตายได้สักกี่ตัวกันนะแต่ถ้าท่าสีเขียวนี่คือเราไม่ต้องไปฝืนนะครับเราโดนมันต่อยตายก่อน <laughs> เราโดนมันตีตายก่อนแน่นอนนะครับนะสำหรับตัวสีเขียวแล้วที่มาตีเรานะแต่ถ้าท่าสีแดงที่เราแบบ skill ใส่นี่คือผมรู้สึกว่ายังไง 90% นี่คือตายแน่นอนถ้าไม่มีพวก กันตายอะไรอย่างงี้ผมรู้สึกว่ามันตายทุกตัวแน่นอนนะเป็นตัวแบบสีแดงก็คือที่มีกันตายก็น่าจะไม่ตาย <laughs> ในจังหวะแรกนะครับนะโอเคถ้าผมผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับคุณสมบัติผมอาจจะอ่านไม่ละเอียดบางคำนะครับนะทีมที่ผมจะนำไปเล่นนะครับก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับนะปี sup อยู่ที่147มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ผมมีทีมแค่นี้นะครับนะก็เลยจะเอาลองมาเล่นดูก่อนว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับนะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราตัดเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับไปเลย let's go มาแล้วครับแล้วตัดเข้าสู่ในเกมเลยครับเป็น stage โคลอสเซียมนะครับทีมเรานี่มีแปซิฟิต้าด้วยนะมีเป็นตัวใหม่ที่มาแรงมากๆนะ skill ระเบิดแบบรอบตัวของมันนี่คือโอ้โห ผมขออึ้งกับฝั่งนู้นก่อนแม่งมีสีแดงแค่ตัวเดียวคือโซโล <laughs> ระเบิดรอบตัวแปซิฟิต้านี่คือโคตรปั่นประสาทนะครับระเบิดเราได้เกาะได้ shield อะไรตามมันตามแบบคุณสมบัติของตัวมันนะโล่เด้งนี่คือเด้งบ่อยมากๆนะครับสำหรับแปซิฟิต้าเป็นตัวอีกตัวที่ผมรู้สึกว่ามันโกงมากเลยนะ มันแบบ มันเก่งมากเลยแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะแบบบันไดเขาจะออกแบบตัวที่มาฆ่ามันหรือเปล่า <laughs> เพราะผมรู้สึกว่าถ้ามีตัวอะไรที่มันเก่งเกินแล้วแบบ คนไม่ได้อวยมันหรือคนไม่ได้ชอบมันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบโดนแก้ทางไปง่ายอะไรอย่างนี้นะครับนะอย่างแบบเปลอสเปโลอะไรเงี้ย <laughs> พวกโรเจอร์พวกตัวกันสถานะอย่างแชงอย่างอะไรมามันก็โดนหมดเลยนะครับนะแล้วอะไรนี่เฮ้ย จะมาดึงมันก็จะง่ายไปมันก็จะง่ายพวกระหว่างโซโลโอ้โหมีการตายเล่นเหลือหนึ่งส่วนแล้วผมต้องหลบให้ได้อึ๊บไม่ทันด้วยต่อยไปเลยโอ้โหไม่ทันผมตายผมโดน2 skill ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยผมตายโอ้โหมาแล้วฮะเกิดมาแล้วท่านผู้ชมเห็นหรือยังฮะเห็นความบางบางของตัวมันหรือยังแล้วโดนไปก่อนเราจะโอ้โหไม่โดน skill มันเดินไปทางนู้นก่อนอะไรดีเฮ้ย โดนไปต่อย แล้วก็โอราเรียบร้อยหลับดินโอ้โห skill นี่กะมันไกลมากเลยนะแล้วคือเราแพ้สีมันแล้วเราโดนนี่คือเจ็บจี๊ดครึ่งหลอด skill เดียว โอเคเราเพื่อเราได้ธงเราขอหดตัวนิดหนึ่งครับ ฝั่งนู้นจะรอมันลุกรอมันลุกเลยรอมันลุกเลยรอมันลุกเลยฮึบแล้วก็ซัดเข้าไปเลยหนึ่งทีได้มาหนึ่งตัว โซโลยังไงต่อยไปโอ้ รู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 โอ้ราเอาไม่ตายเลยไม่มีกันตายไม่ใช่ดิมีมันมันมีกันตายถูกแล้วโอเคแต่อย่างไรก็นอนอยู่ดีครับเฮ้ยอะไรดิเฮ้ยดึงกันหน้าด้านๆเกินไปหรือเปล่าเราไม่ต้องเดินไปดึงธงอะไรกันขนาดนั้นนะเพราะเราเป็นสายหมัดเราก็รอโอ้ย skill มันแรงแรงเดี๋ยวยามาโตะฮึบโอเคสายสีแดงเดี๋ยวเจอผม เอ๊ะยามาโตะหรออุ้ยได้เลยโอเคเดี๋ยวรอมันลุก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 ผม skill ขาไปเลย เรียบร้อยสายสีแดงก็โดนผมไป เป็นสายหมัดครับเรารอฆ่าแต่คนอย่างเดียวได้เลยนะแบบยืนโซนไว้แต่ไม่ต้องไปเฝ้าธงมากอะไรขนาดนั้นนะครับโอเด้งยังไงเรียบร้อยครับ แพ้ทางสีผมก็ฆ่าได้เหมือนกันแล้ววะ เอาไปเรียบร้อยนอนนิ่งลิงกับหมาไม่ใช่ฮูรารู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 ฮูราเรียบร้อยหลับไปอีกตัวโอ้โหอุ้ยอุ้ยโรเจอร์ใจเย็นๆนะเฮ้ยได้จานโปรดสวยเลย ผมรอลงล่างผมรอลง <laughs> ผมรอกลับร่างเดิมรอ skill ควัน skill โอ้ยจะตายแล้วเลือดเหลือหนึ่งเดี๋ยวโอ้โหโรเจอร์มันสวบธงโรเจอร์มันสวบธงฮึบโอเคโรเจอร์มันสวบธงมาสวบธงอะไรเอ้ยเดี๋ยวเอสสวยแล้ว เอาไปหนึ่งที แล้วก็โอ้โหราโอ้โหไม่ตายด้วยมันมีกันตายแล้วเด้ง ตอนนี้ผมเลือดเหลือหนึ่งผมต้องถ่วงเวลาไว้ ทำท่าทำเชิงทำท่าทำเชิงอย่าให้มันดึงอย่าให้มันดึงได้4 วิโอ้โหไม่ทันผมไม่มี skill ผมไม่มี skill อะไรเลยเมื่อกี้ยาโอ้โหมันตีผมตายพอดี20 วิน่าจะทันอยู่ตอนนี้ไม่น่ามีใครมาดึงได้ผมขอโอเด้งออกมาก่อนเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ ไม่น่ามี ผมเห็นโลเจออย่ามาดึงมันง่ายไปมันง่ายไปตรงนู้นเอาธงไหนให้ปล่อยให้ดึงได้ปล่อยให้ดึงนะครับเราเน้นธงส่วนใหญ่เน้นธงซะส่วนใหญ่อึ๊บอึ๊บฟันเข้าไปไม่จะฟันไม่เจ็บก็เหอะนะครับ <laughs> เราเน้นธงส่วนใหญ่เฮ้ยตรงกลางเดี๋ยวไม่คิงโอเคยังได้อยู่ อุ้ยเกือบไปแล้วไม่ละเกือบแบบหลับไม่ลงแล้ววันนี้ <laughs> เกือบไม่ได้นอนแล้ววันนี้นะครับนะโอเคเกมนี้เรายังเอาชนะไปได้แบบฉิวเฉียดไม่ฉิวเฉียดก็แค่แบบใจจะวายนะครับ <laughs> โอเคเราไปเจอกันในเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาแล้วเราเจอด่านเดิมเป็นด่านโคลอสเซียมนะครับนะอัดคลิปในเวลาเดียวกันมันก็จะลำบากลำบนประมาณนี้โอ้โหแล้วทีมเรา มีรอบุกถล่มฝั่งโน้นมีสีแดงตัวเดียวด้วย <laughs> โอเคเลยคือผมรู้สึกว่าถ้าเราแบบถ้าผมอัดคลิปช่วงเวลาเดียวนะมันก็คือช่วงเวลากลางคืนประมาณนั้นแล้วช่วงเวลาที่ผมอัดเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ก่อนที่ผมจะนอนพอดีนะครับนะก็มันก็จะเจอแต่แบบด่านเดิมๆผมก็อยากจะอัดแบบช่วงเวลาอื่นๆบ้างต่างช่วงเวลากันบ้างเพื่อที่จะให้มันเจอด่านใหม่ๆแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเอามาอัดแล้วเนี่ยผมไม่สามารถพูดระหว่างเล่นได้ไงแล้วพออันนี้มันก็จะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันจะใส่กันเลยโอเคปล่อยให้มันดึงก่อนไป ผมไม่อยากพากที่หลังเพราะว่ามันจะไม่สนุกยังไงแล้วเอาคิงมันหลับแล้ว คิงมันโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วรัวไปเลย ไม่ต้องไปไหนคิงโอ้โหไม่ตายว่ะมีกันตายนะครับ เดี๋ยวรอแปซิฟิต้า อุ้ยโอ้โหผมไม่ได้มองปลาผมยังว่าอยู่อะไรมันสั่นๆแต่ไม่เป็นไรเราลงมาก่อนเราถอยมาก่อนแล้วเราก็ต่อยต่อยต่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยคิงคิง คิงมันบินโฉบบินโฉบบินโฉบ ฮึบหดล่างโอ้ยกูตายพอดี <laughs> โอ้ยผมน่าจะ dodge ก่อนไม่น่านี้หลบเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่น่าหดล่างเลย มากลับมากันต่อเราไม่น่าตายโง่เลยนะเมื่อกี้ <laughs> อีเสียเชิงซะได้นะเอ้ยโรเจอร์ไม่กันหน่อยเหรอเพื่อนโอ้อย่างนี้ไม่ทันครับต้องรอมันออกมาเรามาแล้วเราก็ซัดเข้าไปเลยไม่โดนซะด้วยอ้าวโดน <laughs> โดนแบบดีเลยโอเคครับเราไปธงนู้นดีกว่ายังไงพ่อจะมาคุมธงอย่างนี้ไม่ได้นะพ่อระยะผมมันไกลโอ้รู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 ้โอ้ไม่โดนไม่โดน เอาไม่โดนปลาด้วยไม่นะอ้าวโดนอยู่ดี <laughs> อะไรวะนั่นอะ โอเคผมได้ดึงฟรีสบายสบายครับปลามไปแล้วเราก็ได้ดึงครับเอาสเน็กแมนดึงมันก็จะไว ไงเฮ้ยเร็วๆเหอะเร็วๆมันมาแล้วลูฟี่มันเหมือนกันเดะลูฟี่ร่างนี้มันเดือดมันก็เหมือนกันเดะมันเหมือนกันเดะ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 โอ้ ตาย <laughs> เลือดน้อยแค่นี้โดนมันต่อย2ทีก็ร่วงแล้วโอ้โหเราเซต3ลูฟี่ด้วยเซตแบบเขาเรียกไง basic พื้นฐานที่สุด เดี๋ยวเอาต้องเอาโอเด้งออกมาแล้ว1 นาทีแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทัน เดี๋ยวมันจะแพ้เอาแต่มันแพ้แล้วท่านผู้ชมจะ fail ว่าแบบโอ้ยเล่นตั้งนานแม่งแพ้อะไรอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจไหม โอ้โหมันจะอันนั้นผมโทเกนโทสึกะ ความจริงมันชื่อโทเกนโทสึกะแต่ผมโทสึกะเพื่อให้มันเอ้ยเพื่อให้มันแบบมีน้ำหนักเสียงเล่นๆเฉยๆอย่าพ่ออย่าผมจะฟันพ่อผมไม่ได้จะฟันอันนี้โอ้โหผมโดนต่อยผมโดนต่อยโอ้ โอเคหลับยาวหลับสบายแล้ว <laughs> เฮ้ย50 วิต้องรีบเกิดแล้วเพื่อนยื้อตรงกลางเอาไว้โอ้ตัวอะไรยื้อตรงกลางวะโรเจอร์เหรอสวยๆเลยเพื่อน ไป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 ดีนะฝั่งนู้นไม่มีโรเจอร์มันดึงธงหน้าด้านไม่งั้นตรงกลางนี่ธงกลางนี่คือแตกไปแล้วนะครับ เอา มันจะต่อยมันจะต่อยมันจะต่อยอึ๊บน่าอะไรโอ้ยโอ้โหโดนใครวะโดนคิง อย่าง่ายไปง่ายไปคิงง่ายไปอู้เอาแม่งตายซะแล้ว <laughs> กำลังจะโอล่าเลยหันไปตรงนี้เจอไปสปิต้าเอ้ยโอ้โหแม่งฉีดแล้วมันได้โล่แล้วมันฉีดแรงซะด้วยผมเกือบครึ่งหลอดอย่าอย่าอย่านี่ธงผมมันง่ายไปโอ้โหระเบิดเลือดเหลือหนึ่งถามจริงเถอะซาร่าอะไรมันจะแรงขนาดนี้ อึ๊บโอเค perfect dodge ต่อยต่อยฟรีต่อยฟรีสปอร์ตผมกลับล่าง ผม dodge ออกมาผมไม่มี skill เหลือเลยเพื่อนกันไว้นะเพื่อนตรงกลางอ่ะถ้ามันได้ขึ้นมาแล้วเราเหนื่อยนะเราเหนื่อยเลย โอ้มันได้จริงแล้วแต่มันจะ3ธงอยู่โอเคไม่น่าทันโอ้ยยังชนะอยู่นะครับนะแม่เกมที่2โคตรเหนื่อยนะครับนะลูฟี่ผมนี่ตายบ่อยมากไม่ได้ทำอะไรเลยโดนฟันนิดๆคือตายแล้วนะครับนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเกมที่3กันเลยดีกว่านะครับ มาแล้วครับแล้วเจอด่านแล้วในที่สุดผมก็ได้เจอด่านอื่นนอกจากด่านโคลอสเซียมสักทีเจอด่านเกาะมนุษย์เงือกนะครับนะฝั่งโน้นมีสีแดงเป็นตัวหลักค่อนข้างเยอะอย่างเอสยามาโตะเซนโทมารุหรือว่าบิ๊กมัม บิ๊กมัมนี่ผมน่าจะซัดปลิวได้สบายๆอยู่แต่เซนโทมารุนี่คือเคาน์เตอร์เยอะนะครับผักกระเด็นก็เยอะไหนจะพ่ออีกแต่เอสนี่น่าจะพอสูสีถูๆไถๆอยู่นะครับนะ รอผู้เล่นสักครู่ ready แล้วไปเลยครับ Battle Start ตรงนี้เราน่าจะต้องไปธงวาซ่านไปคุมธงกลาง ธงตรงบ้านก็ให้ลูฟี่นิกามันชาร์จไปนะครับนะ โอเครอมารอมันวิ่งลงมา มันลงมาแน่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 ทำเชิงอันนี้ไม่ลงมาโอ้โห ลงมาก็โดนไปสิครับ ไปตามแผน ถอยออกมาแล้วก็สาดเข้าไปเลยครับรู้โอ้โหไม่โดนสั่นสวยแล้วเอสจะระเบิดบึ้มแต่ไม่โดนผมโอเคอันนี้ยังถือว่าคุยกันได้อึ๊บไงพ่อยังไงพ่ออุดพ่อตีหรือผมลงมาก่อนอึ๊บผมช็อตผมต่อยหมดผมต่อยหมดโอเคว่างก็ดึงครับโอ้เราได้ธงตรงกลางมาประเดิมถือว่าเป็นเลิกชันเป็นเลิกงามยามดีที่ดีโอเคเลิกต่อยมั่วแล้วก็มาโฟกัสดีกว่านะท่านผู้ชมนะอย่างบิ๊กมัมอย่างเงี้ยต้องโฟกัสเข้าใจไหมโอ้รู้รอโล่หมดแล้วโอ้โหมันผลักผม โอเค ตอนนี้เขาตอนนั้นตอนเมื่อกี้มีคือบิ๊กมัมมิโล มันก็เลยผลักผมได้โอเด้งอย่านะมันเห็นมันจะโทเกนโทสึกะอ๋อไม่ใช่แหมเราก็นึกว่าจะมาโอเคแต่หนวดขาวนี่มาแน่นอน ฮึบ โอ้ยแหลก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 ต้องกลับโอ้โหไม่ทันกลับคือไม่ทันกลับคือลังแล้วต่อยตายก่อนนะครับแต่ โอ้ผมต้องรีบเกิดมันผมเกิดมาแล้วแล้วมีโรเจอร์มันกำลังจะดึงธงบ้านผมโอ้โหนิกะเร็วๆเพื่อน โอ้ไม่ทันด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต่อยมันออกไปโอ้ยมันแหลกมันแหลกอะไรวะเนี่ย iPhone แหลกถามจริงผมใช้เครื่องหนักขนาดนั้นเลยเหรอผมว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นนะลงมาแล้วเราก็สาดไปเลยครับโอ้ โดนขัด skill ตามที่คิดไว้เด้ โอเคต่อยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคโซโลโซโลโซโลมันจะมาอึ๊บ ซัดเข้าไปอุ้ยมันทำให้ผมดึงธงไม่ได้เซนโทมารุมันเกรียนนะครับ ไม่เป็นไรผมดึงธงไม่ได้แต่เพื่อนผมดึงได้ผมจะฆ่าเองแทนผมจะฆ่าเองแทนเอาหมัดไปกินแล้วก็ซัดไปเลยครับโอ้โห เอสยามาโตะมันหลอยหลังไอเราก็เสียเชิงให้มันซะด้วยโอ้ตอนนี้ผมต้องเอาโอเด้งออกมาละไม่งั้นแพ้แน่นอนทรงนี้ โอ้โห49วิโอเคเพื่อนไปดึงตรงนู้นธงฝั่งนู้นมันโอเคไปครับไปครับเราเดินลงไปเลยเอาเราได้อันนี้ด้วยบูทความเร็วโอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกถามจริงโทเกนโทซึกะเข้าไปปึ๊บโอ้โหต้องตีกับพ่อเนี่ยเฮ้ยภาพเดิมภาพจำยังชัดเจนในคลิปเอาเถอะนั่นแหละนะครับนะ <laughs> โอ้30วิโอ้จะแพ้แล้วเดี๋ยวถามจริง เพื่อนแปซิฟิต้าแม่งระเบิดสวยมากแต่ตอนนี้มันดึงธงบ้านโอเคลูฟี่ยังกันได้อยู่ แต่ฝั่งนู้นมันก็ต้องเราก็ต้องดึงธงบ้านมาเหมือนกันผมได้จานหลักผมได้จานหลักลงมาโอเคผมต้องกันบ้าน ด้านล่างดึงได้ไหมด้านล่างดึงได้ไหมดึงได้ไหม13วิแล้วด้านบนจะมีด้วยด้านบนก็มีสวยแล้วเป็นโรเจอร์ซะด้วยไม่น่าทันแน่นอนเลยว่ะทรงนี้ คือผมต้องต่อยผมต้องต่อย ไม่ทันโอ้โหไม่ทันจริงๆครับเกมนี้ต้องปล่อยไปจริงๆ <laughs> แพ้ 1-4 ธงโอ้โหอยากจะบ้าตายลูฟี่เรานี่คือตายง่ายง่ายนะครับ โดนปงโดนเป่าไม่ว่าจะสีไหนนะครับโดนตายง่ายมากนะครับนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปผมขอพูดถึงลูฟี่นิดหนึ่งนะครับนะก็ผมรู้สึกว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากๆเลยนะครับนะจาก meta แต่จากแบบช่วงที่มันเข้ามาแรกๆนี่คือมันเก่งมันก็สามารถฆ่าตัวอื่นได้ก่อนที่ตัวอื่นจะฆ่ามันแต่ตัวนี้คือตัวที่ฆ่ามันมีเยอะมากนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสาย เอาง่ายๆนะสีอย่างอื่นสีแดงก็ยังฆ่ามันได้เลยนะอย่างพวกเอสยามาโตะอย่างที่เห็นในคลิปไปนะครับนะถึงแม้ว่ามันอาจจะเกี่ยวก็จริงว่าเอ้ยของผมอาจจะยังไม่เยอะหรือว่าแบบแท็กผมอาจจะยังไม่ครบหรือว่า boost ผมอาจจะยังไม่แน่นอะไรอย่างนี้มันก็มีส่วนเกี่ยวนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้ามันจะฆ่าได้อะถ้ามันแบบของเท่ากันอะถ้ามันยังไงมันก็ยังฆ่าได้อยู่ดีนะ damage ที่มันเข้ามานี่คือมันเกินครึ่งหลอดแบบไปไกลแล้วนะพวกเอสยามาโตะอะไร skill บางทีนี่คือมันฆ่าได้สบายๆแล้วสำหรับร่างลูฟี่ร่างนี้นะคือบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่บางมากๆแล้วก็หาจังหวะเล่นค่อนข้างยากนะแต่ถ้าคนที่แบบฝึกเล่นตัวละครนี้จนช่ำแล้วหรือว่าหาจังหวะในการเล่นค่อนข้างช่ำหรือว่ามีจังหวะในการเล่นที่แบบรู้จังหวะการเล่นอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะเล่นช่ำเล่นเก่งขึ้นมาแล้วนะแต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนสักนิดหนึ่งนะสำหรับตัวละครนี้เพราะว่าตัวละครยิ่งเก่ายิ่งเล่นยากเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งฝึกฝนหนักกว่าชาวบ้านเขานั่นเองนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe นะเป็นกำลังใจผมต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับ